เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.นายศรัทธา ทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ให้การต้อนรับพร้อมรายงานข้อมูล แก่นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และพลตำรวจโทอาชยน ไกรทอง ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในโอกาสเดินทางมาประชุมซักซ้อม และติดตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ตามนโยบายรัฐบาล เปิดรับนักท่องเที่ยว Free visa ไทย-จีน แบบถาวร ในวันที่ 1 มีนาคม 2567 และติดตามการดำเนินงานเปิดสถานบริการถึงเวลา 4 นาฬิกา และเพื่อทราบปัญหาขัดข้องในการปฏิบัติที่ผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต โดยมีพลตำรวจโทสุรพงษ์ ถนอมจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 พลตำรวจตรีสินเลิศ สุขุม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาครัฐเอกชน เข้าร่วมรายงานข้อมูล ณ ห้องประชุมสำนักงานท่าอากาศยานภูเก็ต ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ภายหลังการรับฟังข้อมูล นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและคณะ ได้เดินทางไปตรวจสอบการทำงานของตรวจคนเข้าเมืองในพื้นที่สนามบินภูเก็ต เพื่อดูความพร้อมของเทคโนโลยี และเจ้าหน้าที่โดยรัฐบาลจะสนับสนุนเทคโนโลยีและเจ้าหน้าที่มาให้เพียงพอกับการบริการประชาชนและนักท่องเที่ยว ในส่วนของประเด็นการจัดการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก่อความวุ่นวาย จะมีการดำเนินตามกฎหมาย แต่ก็ให้ความระมัดระวังละมุนละม่อม โดยคำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศควบคู่ไปด้วย อย่างไรก็ตามการดำเนินการจะยึดหลักความสุขจะต้องเป็นของปวงชนชาวไทย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้กำชับ 3 ประเด็นคือ ขอให้มีความรวดเร็วในการระบายนักท่องเที่ยว ขั้นตอนการตรวจของตม.จนถึงนักท่องเที่ยวขึ้นรถไปยังโรงแรมที่พัก การสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว และต้องการกลับมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตอีกครั้ง เพื่อให้คนไทยภูมิใจ และคนต่างชาติอยากมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิต ปากท้องของประชาชนคนไทยอย่างยั่งยืน
จังหวัดภูเก็ตนะครับก็มีความพร้อมอย่างแข็งขันเช่นเดียวกันนะครับนี่คือมิติที่ทางรัฐบาลไทยนะครับมีความภาคภูมิใจที่จะประกาศออกไปว่าประเทศไทยนะครับพร้อมที่จะกลับมาเป็น World Class Destination นะครับทวงคืนตำแหน่งประเทศที่เป็น ประเทศหมายปองของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับก็ทางเรามีความพร้อมอย่างยิ่งในส่วนของการท่าเองนะครับแล้วก็ทางส่วนของตม.นะครับก็มีการพูดคุยว่าในส่วนของการที่จะบูรณาการกันอย่างไรในขาเข้าและขาออกนะครับการเพิ่มเทคโนโลยีนะครับการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่อัตราต่างๆนะครับแล้วก็การที่จะทำงานแบบสอดคล้องกันทั้งหมดของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็อยากให้ทุกท่านสบายใจนะครับว่าจังหวัดภูเก็ตนะครับมีความพร้อมอย่างยิ่งในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วินาทีแรกที่เหยียบมาถึงนะครับแล้วจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ท่านเดินทางกลับแล้วก็ตัดสินใจมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ